เฮ้ยขวาขวา
สองคน
โอ้ยืนนิ่งเลย What the fuck มันยืนอะไรข้างบนวะ โอ้ย เอฟ พี ดี ข้างบน
นั่นแหละข้างหน้าแหละ
มีกี่คน
ไม่รู้กูยิงแล้ว
ตายแล้ว
ล่วงแล้ว นี่นี่นี่ศพศพอยู่นี่ศพไหลศพไหล
โอ้ เออรู้รู้
ตายเลย
มีคน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาลงวิดีโออีกทีแล้วนะครับ ก็ ประมาณกี่สัปดาห์สองสองสัปดาห์ ก็
กระโดดอ่ะ
ผมก็ทำนานหน่อยเนี่ยวิดีโอนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสามสิบนาที
ใช่ไหม
จากที่ผมอัดตอนที่
ห้าหก
<laughs> มันจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลงหลังจาก
เสียงห้าหกวะ
อัดเสร็จทั้งหมด
เสียงไม่เหมือนห้าห้าหกเลย
ก็ ใน Tarkov เป็นเรื่องปกติที่จะตายแบบ
มืด
มันวิ่ง
เป็น
ไม่ใช่มัน
มันวิ่ง
ธรรมชาติ อย่างน้อยเราก็สามารถหาเพื่อนช่วยเล่น
วิ่งในไม้หรือวิ่งอะไรบอก
เดี๋ยวนะ
โดยไม่ต้องเครียด
มันเหมือนมันวิ่งเข้าไปในธนาคารอ่ะ
เกินไป ผมเป็น teammate ที่ดีไม่เคยหัวร้อนเพื่อนเลย
แต่ เอ้ยอยู่ที่ไม้
แหมดีจริงๆเลยผม
อยู่ไม้บนธนาคารแน่เลย
เดินอยู่ชั้นหนึ่ง น่าชั้นหนึ่ง
โอ้ไอ้เหี้ยกูชาร์จซะกูลืมว่ากูใส่ชุดฟ้าไอ้สัตว์ เฮ้ยมันกำลังรักษาตัวอยู่มั้ง
ยังไง อ๋อนี่กะ
มันเดินอยู่
ยืน
ผมผมอยู่บนเขา
ยืนอย่างนี้โคตรโล่ง
พี่นิกบนเขาเล่นไม่ได้ต้องต้องช่วยดัน
มันอยู่ด้านล่างมีแค่คนเดียวนะ
คนเดียวกำลังรักษาอยู่ ไอ้เหี้ย มันกำลังรักษาอยู่
เอ็มเคเปล่าวะ
ในธนาคารใช่ปะ
มันบอกว่ามันอยู่ด้านหน้าพี่นิกมันยิงไม่ได้ มันกำลังรักษาอยู่พี่
เข้ามาตา
เออ
มึงเข้ามาตามันไม่ออกมาเล็งแล้วมันเห็นเราอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ใช่ใช่มันอยู่ด้านหน้ามันเล่นกับเราอยู่ด้านหน้าทางเข้าอ่ะ มันเดินไม้อยู่ด้านไหน
เออ มึงมาตา
ชิดแล้วชิดแล้ว มันกระโดดแล้วมันทำให้มันเขวอยู่
เฮ้ยกูมาช้าไอ้เหี้ย
เอออยู่ตรงนี้แหละมันเล็งหน้าต่างนะ
ไม่ใช่
มึงมาตานิก
เอ๊ะ
อยู่ชั้นหนึ่งเว้ย
ระวังไว้ก่อน
บนหรือล่างดี
เอ่อไอทางเชื่อม
ข้างบนเหรอ
ทางเชื่อมทางเชื่อมมันแอบแอบอยู่แต่ล่างล่างล่าง
ไอ้ พี่หมีอยู่ตรงไหนพี่พี่หมีอยู่ไหน
กูอยู่ข้างนอกกูอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างใน
ในธนาคารมาตัวเดียว พี่มีระวัง
พี่พี่อยู่หลังหลังฝั่งซ้าย
ข้างในข้างในช่วยดิ ไอ้นิกมันอยู่ข้างในเว้ยมึงมาค่ะ
อยู่ไหน
รู้แล้วรู้แล้วผมอยู่ข้างนอกเนี่ยนะ
โอ้
อยู่หลังพี่เลย
ย
อยู่ด้านบนด้านบนด้านบน
ยังไม่เข้า
จากที่เห็นในคลิปนะครับก็
มีคนมาเปิดแล้วไอ้สัตว์
นั่นคือปืนอะไรมันจรวดทำไมมันยาวอย่างนั้น
ไประวังด้านหน้าไม่ก็ตรงเนี้ย
ยาวเป็นกิโลเลย ก็นี่ SVD นะครับ
มีใครอยู่ตรงล่างยัง
ก็
ยังยังไม่อยู่
เป็นปืนที่ค่อนข้าง
สองคนอยู่ไหน
อยู่หน้าพี่เนี่ย
ergonomic มันค่อนข้างที่จะ
กำลังไป
แข็งหน่อย ผมไม่สามารถเล็งปืนนี้ให้เร็ว
มีคนมาเปิดแล้ว
ได้เลย แต่ต้องแต่งให้แพงอ่ะ
มันวิ่งไปไอ้ด้านหน้าเราเนี่ย
คนแก่ยังเดินเร็วกว่าผมตอนผมเล็งปืนนี่ แล้วคนที่พยายามจะบอกผมว่าโอ้ตอนชีวิตจริงมันเป็นปืนสไนดีมามันต้อง นอนยิงไกล โอ้จะบอกว่าระหว่างเล็งเร็วกับช้าควรจะเลือกอะไรนะ แต่ไม่เป็นไรปืนนี้สามารถใช้ท้ายเอ็มสี่
คนเดินผ่านมาแล้ว
และแต่งหมดบางอันที่สามารถทำให้ดีขึ้นได้
เดี๋ยวเก็บยิงให้อันนี้
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยพี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
ขึ้นไปยิง
เดินไปตรงเวส
เอายิงอะ
ยิงยิงเลยผมหลุดระยะแล้ว
หาไม่เจอแล้วอยู่ไหนละ โอ๊ะ
ไอ้นี่ใครยิงเฮ้ยนี่
ไอ้นี่ยิงจากข้างหลังนี่อะไรนี่
ไอ้ไอ้เชี่ยมันมีคนอยู่ตรงข้างรางไอ้สัตว์
โอเค
มันโยนระเบิดมาเนี่ย
มันโยนเอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตายตายตายมีอีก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  สองคนสองคนอยู่ข้างรางอยู่ข้างรางพวกมึงโดนมันโดดเข้ามานะ
โอเคพี่ผมดักตรงล่างผมดักตรงล่าง
มันใส่ไอ้ quest ลูกซองอ่ะปาระเบิดไป ระวัง
พี่หยุดปลาพี่หยุดปลาผมอยู่ด้านล่าง มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ระวังมันโดด มันอยู่มันอยู่ข้างหลังข้างหลังกำแพงเนี่ยนี่
หลังกำแพงนี่เหรอ
ทางที่เราเดินมาหรือว่าอะไร
เออ มันมันอยู่ข้างรางข้างนอกรางข้างนอก
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
กูยิงตายไปคนนึงแล้วเหลือคนนึง
ไอ้นี่มันกระโดดอยู่
มาใส่ เออมันโดดข้ามมาใช่ไหมรอรอเลย ไอ้ดีมึงเล็งสูงกูเล็งต่ำ
ผมยังอยู่ในโกดังอยู่นะฮัลโหลใจเย็น
โอ้
ไอ้ดีมึงอยู่ไอ้นิกอยู่ไหนนะ
อยู่ในโกดังเมื่อกี้แหละโกดังสับไฟ
ข้างนอกอ่ะมีคน
โอเครู้แล้ว
มันน่ามันอาจจะโดดมาแล้วนะ
มันอยู่ซ้ายป่ะเมื่อกี้
มันอยู่ได้ มันตายแถวเนี้ยมันวิ่งออกไปแล้ว
ไม่ตาย
มีศพเดียวไหม
ตายไหม ยังไม่เห็นศพยังไม่เห็นศพ
มันอาจจะกระโดดข้ามไปฝั่งไอ้นิกเมื่อกี้อะไอ้นิกได้ยินเสียงกระโดดข้ามไหม
มันมันปกติมันโดดไม่ได้นี่พี่
โดดได้โดดได้โดดตรงเนี่ยตายแค่ศพเดียวเอง
ผมไม่รู้ว่าผมอื้ออ่ะผมอยู่ใต้ดิน
รู้นะระวังฝั่งตรงข้ามเนี่ย
รู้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  อ๋อคือพี่นิกอยู่ใต้ดินเหรอเมื่อกี้
อืมใช่
ว่าทำไมไม่ได้
มันอาจจะโดดมา
โอ้โหปืนโง่จังวะ
เอ๊ะ มีแต่หน้าอาหารนะ ต่อที่อัดเสียงไม่ได้ด้วยไป
เออพี่เอาน้ำมาอาหารมาโยนให้ผมหน่อยดิ
มีน้ำมีน้ำ
โอเคโอเคโอเค
มันพาเพื่อนมาทำ
ดิมอยู่ไหน
quest อะไอ้เหี้ย
หันหลังมาดิม
ขอบคุณครับ
หรือว่าเสียงนี้วะไม่แน่ใจ
กินไปสักยี่สิบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยกูฆ่าตายวะ
ตายคู่ใช่ไหม
ฆ่าตายวะนี่นี่สองตัวตรงนี้ตรงนี้ช่วยคุมไว้กูหน่อย ว่ามันตายแล้วเบิดกูวะเช็คแป๊บ เหี้ยถ้าตายแล้วเบิดนี่โคตรเถื่อนเลยเหี้ย
เชี่ยนี่พี่ยิงมาหมดเลยเหรอ
ไอ้เชี่ยกูปาระเบิดสองคนในสัตว์ใช่ไหมวะแป๊บนึง
โอเวลหกว่ะเออเนี่ยลูกซองถูกแล้วพี่หมีถูกแล้วถูกแล้ว
ไอ้กูปาระเบิดสองคนเลยเหี้ยไอ้เหี้ยกูฆ่าไอ้เหี้ยเวลน้อยหมดเลย สงสารใช่ไหม
<laughs> เออพี่หมีฆ่ามันทำไมอ่ะ มันไป
เออ
มันไปดอมมาแล้วเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยไปดอมมา
มัน
รู้ได้ไง
มันหยิบแม็กแม็กคาแม็กคา
แต่ SVD ก็ยิงหนักมากๆเลยนะ
กุญแจนี่มากุญแจจากดอม
ดีเดลี่
ไม่ใช่ ว่ามันไม่ดีมันยิงหนัก
เพื่อเอา
มันอยู่กำลังขึ้นท้ายยูเฟก
ผมเห็นผมไหมผมกำลังอยู่เนินล่าง มันวิ่งอยู่ไหน
ขึ้นเลยยูเฟกหลังนะ เขา
ตายแล้วมั้ง ไม่ตายดิ ล็อกหัวให้ผมนะดันมาดันมา ตายแล้วตายแล้วคนนึงมีอีกไหม โอ๊ย อะไรไหม ตายยัง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ยัง
ตายตายตาย
ยิงหมดแล้วมันนั่งแพ็คแม็กอยู่อะ
อ๋อ
คนมีคนมีคนตรงรั้วตรงรั้วตรงรั้ว
นั่นน่ะ เดี๋ยวนะคุยแล้ว ตายตายตายกูยิงตายกูยิงตาย เฮ้ยมีคนอยู่ยังมีคนมีคนมีคน สุดทางชั้นสอง สุดทางชั้นสอง
พี่หมีอยู่ไหน
มันเดินกูอยู่กูอยู่ตรงทางเดินมันอยู่ในห้อง อยู่ทางเดินกูเล็กล็อกอยู่นี่ เห็นกูไหมมันอยู่ทางเดินมันอยู่ตรงเนี้ยประตูขวา ตาย
อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์เลยนะสามารถมาคุยใต้คอมเมนต์ได้
อยู่ตรงที่
อย่าลืมแชร์ด้วยนะครับ ก็ หลังจากนี้ผมก็เอาปืนนี้ไปเล่นใน map บูนะครับ map บูเป็น map ที่ผมชอบเล่นสุดในไว้นี้นะ แบบถ้าคนรู้นะ ถังขี้ของรู้อะไรฟาร์มเยอะถ้ารู้ทางรู้อะไร
ออกมาด้านหน้า
จำได้ อู้อาจจะมึนๆหน่อยตอนแรกแต่ตอนหลังคือมันเป็น
มาข้างหน้า
map ที่สามารถแบบเดินฟาร์ม
อะ
วิ่งอยู่อ่ะ
สบายได้เลย
โอ้ยกระเป๋าเห็นแล้ว
อยู่ตรงไหนอะหมี
เจ็บแล้วเจ็บแล้วมันอยู่ตรงหิน จอผม อีกคนเนี้ย
โอเคเจอ
สวยพอเอาดิ
ทำไมท่าตายมากับท่าตายผมไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่มีอะไรเลย อยากเอากระเป๋าเนี่ย ทอดตีนเกิน
<laughs> เห็นชัดเลย อยู่ตรงหินด้านซ้ายนะ
ขยับ อย่าไปด้านขวา
ได้
ที่ศพอยู่ด้านหน้า
ตบเกลื่อนถนนเลย
แป๊บ รถออกยังนะ
ยี่สิบไม่มีคนมาเราก็ไปกันเลย
เช็คไอ้รถอะ อาจจะออกแล้ว
รถมองไม่เห็นนะ กดดับเบิลโอดูก็ได้ถ้ามันออกรถอะ รถรถมันจะเขียว
เฮ้ยเสียงลุกด้านขวา
ๆ
เอสเอสด้านขวาผมหลังหินหลังหินด้านหน้า มีเสียงลุก วิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ มันวิ่งไปข้างหน้า ใช่ใช่เห็นแล้ว
อืม
ตายตายแม่งไอ้เหี้ยอยู่ใต้ตีนกูมาตลอดเลย โอ้ศพด้านล่างเต็มเลย <laughs>
ใช่เหรอ
เออ ใต้ตีนเรามาตลอดเลย
ใช่ใช่
ไม่ได้เต็มเนี่ยเสียง
น่าจะเหลือมันตัวเดียวนะ
เอ็ม พี ห้า เอ เค อะ
อืมใช่ใช่ใช่
อะไรเหี้ยเอ้ยกูว่าหามึงตั้งนานไอสัตว์มึงนั่งอยู่ข้างกูเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
Few moments later.
ดอกมึงนะ เหี้ย ต้องทำอะไรวะ
ผมใช้หกร้อย
ตอบห้าพันแล้วไม่ต้อง
ไอ้หกพันเท่าไหร่วะ
พันเหรอ
ใช่ผมใช้หกพัน เพราะผมยังลบอยู่
ใช่หกพันเหรอ ลบอยู่เลยอะ ตอบให้อีกพันหนึ่ง แท้จริงเหรอ แท้จริงเหรอ
ใช่ใช่คนคนคน
คนเหรอ รีบไป ไหน
ตายตายตาย
ไปช่วยดูข้างหลัง ตรงไหนอยู่ตรงแถวฝั่งหญ้าเนี่ย
โอ้ วูฟูเลยว่ะ ฟูเลยอ่ะ
เต็มเลยเหรอแม่งมันจะมาออกรถนะวะ เออผมอยู่ข้างหลังนะ ต้องมีมีด้านหน้านะ
อือหือ เฮ้ย
อีกเหรอ
ใครวิ่งมา
ผมด้านหลังผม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 ด้านหลังแอดผมอยู่ด้านหลังแอด ใจเย็น
อืม
เฮ้ย แอดมีเหรอ ตายตายตายแอดตายแล้ว มีอีกเหรอโอ้เต็มว่ะสกาเลยเหรอ น่าจะหมดแล้ว แอดรู้ก่อนเดี๋ยวผัดกันรุด
ได้ได้
โอ้เต็มว่ะไอ้เหี้ยอะไรอัน
เต็มจัดเลย
โอ้ปืนนั่นอีกอะเอ้ยผมขอลูกซองเลย
ได้ได้เอาไปเลย
ตบ อ่าแบบเหี้ยเต็มว่ะที่เราได้ยินเสียงระเบิดอะ ที่มันเยอะด้วย
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่ท่อยาวสัตว์อะ
อืม
ใส่ เอ พี ด้วย ไม่ได้เหี้ยนี่สองกระบอกแล้ว
แล้วแล้วมันเปิดมันเปิดนั้นได้ไหมไอ้ thermal
เดี๋ยวต้องไปติด มีแล้วนี่
อ๋อมันติดได้เหรอ
ติดได้
เมื่อก่อนมันมี bug ตรงนี้ไว้ bug รถอะจ่ายตังค์ออกรถแต่ว่าคนไม่ออกอะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละแต่ละครั้งที่จ่ายนี่คือเสียวตลอดไอ้เหี้ย
ไม่ ผมอยู่ในบ้านรูทรูทอะไรนะบ้านรูทคีย์การ์ดอะ
เออ ก็ยิงข้างๆคนนะ
ไม่เห็น
วางคนมาจากขวามือเรา
โกดังซ้ายหรือโกโกดังไหนโกดังกลางเหรอ
โกดังโกดังใหญ่โกดังใหญ่ไม่ใช่พวกหลังคาแดง
โกดังดำเหรอ
อันใหญ่อะ
ดำใช่ปะดิม
มันมีอันเดียวไหมวะ
ไม่ไม่ไม่ผมผมยังไม่เห็นตำแหน่ง
ไม่เห็นบอสที มีเสียงยิงตรงขวานู้นอ่ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะทุกคน
กูเห็นแล้วคน กูยิงคนซ้ายเอ้ย
โอ้ยมันยิงมาหาพวกเราเนี่ย
ล่วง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 หนึ่งพี่หมียิงล่วงหนึ่ง
กูกูยิงคนหนึ่งเออ ไม่แต่ที่ยิงเรามาจากไหนเป้าซ้ายเหรอ
ไอ
จากนู้นไอเขา
ไอข้างบนข้างบนด้านด้านขวาเราด้านขวาเรา
มีอยู่บนหินหินหินดิกเหรอ
ไอ หินหินยาวอ่ะพี่หินยาวอ่ะพี่
เฮ้ยบอสหรือเปล่านี่ เฮ้ยบอสบอสยิงมาเป้าบอสบอสดัน
อันนี้บอสอันนี้บอส
มันอยู่ตัวมันตรงกลางอ่ะใช่ไหมหรือไกล
ไหนไหน
เอ่อไม่ไกลพี่หมีประมาณตรงกลางพี่
ดันไงเดียว ไม่อยากพีคซ้ำว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครมาที่บ้าน มีใครมาที่บ้านผมไหม
กูอยู่ข้างบนหัวกูอยู่ข้างบนหัว
โอเคใครผม
เอ้ย
นั่นอย่ามาอย่ามาอย่าโผล่ลงมา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมันอยู่ข้างขอนไม้
เคพี่มันล็อกผมอยู่
เฮ้ย
คนบ้านนั่นน่ะ
ดันมาตัวหนึ่งดันมาตัวหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ดันอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านใครอยู่ในบ้านอยู่หน้าบ้านมึงเลย กูฆ่าบอสตายฆ่าบอสตายบอสตาย
ล่วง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 ผมยิงคนล่วง
ลูกน้องตายไหมเหลือเหลือบอดี้การ์ดอีกตัวหนึ่ง
ผมยิงล่วงผมยิงล่วงผมยิงล่วง หาตำแหน่งก่อน
เหลือนะระวังระวังคนอย่างเดียวเพราะมันมีคนจากเฮ้ยเฝ้าตรงไหน
เอ้ย เอามามา
คนเหรอ
มามาสกัดสกัด
ไอไอนิกดูดูจากฝั่งตรงข้ามหลัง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 คาแดงอ่ะมันมีเสียงยิงจากด้านหลังป่าอยู่
แตกไหม
เฮ้ยยิงไหนเรา
ที่เดิมเปล่าพี่
ไม่ใช่กูน่ายิงตายแล้วนะ
ในในโกดังดำเปล่า
หรือกูยิงไม่ตายวะ
ไม่แน่วะใครวิ่งลงมาบ้าน
กูอยู่ใกล้มึงฟิล์ม
โอเคจะให้ผมไปชาร์จไหนบอกนะผมปืนปืนกลผมผมเข้าผมไปแบบนี้
รอเรื่อยๆก่อนอย่ารีบอย่ารีบยังมีคนอยู่เลย
นี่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 เราระวังไอ้นู้นนะด้านหลังตรงเขา ขอนไม้เหรอ
เออเสียงตะโกนบอดอะ ขอนไม้ด้านขวาที่เป็นถนนอะ
โอเคเฮ้ยเห็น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 พี่โกดังดำโกดังดำกำลังจะวิ่งเข้าโกดังดำ
คนเหรอ คนเหรอ
น่าจะ scav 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 ไอ้นั่นน่ะหน้าโกดังดำ
บอดี้การ์ดไหม
ไม่แน่ใจแต่คือมัน
เอ้ยเอ้ยมีคนมีคนมีคนอยู่ข้างในคนอยู่ข้างในฝั่งขวาไอ้นิ่งนิ่งนิ่งขวาขวาขวา
อ๋อ
มันมีหลังของมะ
ให้ผมลงชาร์จไหม
ฆ่าตายฆ่าตาย shooter บอลเสร็จแล้ว
สวย สวย เคลียร์เลยเคลียร์พื้นที่
คนคนตายไม่ไม่แต่บอสบอสอยู่ข้างในฝั่งซ้ายไม่รู้ตายยัง
ปั๊มดอกมาแล้วออกละ อยู่ระหว่างโกดังกลาง
ยิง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 ก่อนยิงก่อน
ยิงยิงยิงได้ยิงเลยกูไม่เห็น
ไม่ ยิงไม่ได้มีไม่ได้ระหว่างโกดังกลางกับโกดังดำ
ก็ระวังขวากับด้านล่างนะ
เออไม่ดู
มัน
ไอ้กลุ่มซ่อม
ผมจะนำผมจะนำเข้าโกดังดำแล้ว
เออระวังนะ
โอเคครับ
น่าอยู่ขอนไม้ด้านหน้า บอสน่าตายแล้วนะเห็นมันหงายหลังไปอะ ไอ้นิกวออยู่แถวซ้ายนี่เอ้ยอะไรอยู่วะ ไอ้ไหนข้างในไหม
น่าจะด้านในพี่
ระวังนะ
ไปข้างนอกข้างนอกข้างนอกข้าง
ด้านหลัง
เฮ้ย
ข้างนอกข้าง
นอกข้างนอก
คนเหรอ
นอกด้านขวาด้านขวา
ขวาคนเหรอ
เฮ้ย นี่บัง
โอเคมันมีไป
โดนไหมเปล่า
กลางละกลางละไปกดไปไปกดกลางละ
ข้างหลังแล้ว
ดีมยิงได้ไหมด้านหลังด้านหลัง
ยิงไม่เห็นยิงไม่ได้
ดีมันอยู่ด้านหลังเลย
ล่วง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 ตายหมดตายหมด
ตายไหม โอเครูทบอลแล้ว
รู้เลยรู้เลยรู้เลย
ไอตัว player ข้างในมึง
ฟัง
loot พังเลย
ฟังคนฟังคนแต่งหน้าด้วยเด้อ พี่เปา
ได้ได้
โอ้ เฮ้ยของดีว่ะ เมาเลย
เฮ้ย
ด้านในเฮ้ย
คนอยู่ข้างๆกู หลังหลังฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่เห็นไหม
โอเคโอเคโอเค
ฝั่งซ้ายของหลังคาแดงอ่ะ
มันวิ่งไปซ้ายมันวิ่งไปซ้าย
ตายตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป
โอ้ย
ใครยิง ใครยิง SVD ด้วย
กูยิงเอ้ยนั่นใครอ่ะดี คือแบบความรู้สึกต่างกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้กูมั่นใจ
มาเลยอะ อันนี้ลงไปปุ๊บคือแบบบูบบูบใช่ไหม
ผมไม่เหมือนกันเลยสัตว์
เฮ้ย ลงไฟฟ้าเอาไงพี่
ต่อ ต่อก็รู้แถวนี้ก่อนนะ
โอเค
ต่อไปกวน
แต่แถวนี้คนชอบมา
ต่อไปกวน
บ๊อบดับแล้วพี่ เฮ้ยมีมี
ตรงไหน
ทางซ้ายทางซ้ายวิ่งอยู่เมื่อกี้ ไม่รู้ มีเสียงมีเสียงมีเสียง วิ่งอยู่ทางซ้าย
ระวังหลัง
ผมดูหลังผมดูหลัง เห็นเห็นป่ะพี่
เดินออกมากว้างนะ
ระวังนะ
ลองขึ้นไปนะ เมื่อกี้มีเสียงยิงตรงแถว อ่าเคลียร์มั้งเดี๋ยวกูลืมหยิบเฟซเมื่อกี้ข้างในห้องอะ
โอเคพี่
อยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สามเคเคทางขวาทางขวา
เฮ้ยระวังนะ
ในห้องแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ใช่มั้ยวะใช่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  โอ้โหนั่นไงบอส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 เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อื้อหือตายแล้วพี่ไม่ได้ไม่ได้หมดแม็กแล้วเมื่อกี้แตก
ได้ไหม มึงแตกเหรอ โอ้โหเฮีย ว่าแล้วเว้ยบอสแล้วเราเดินยังไงไม่ติดเลยอ่ะ
พี่ผมยิงหมดแม็กเลยเข้าหัว
ไม่กูยิงกูยิงกูยิงกูกูยิงโดนเต็มเลยเว้ยดีม
แต่ไม่รู้
ดู
อืมอืมอืม โอ้ผมโดนนัดเดียว พี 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 เอส ว่ะ
ว่าแล้วบอสไอ้เหี้ย
คนที่เอาเกาะคิวล่ามาใส่อ่ะกูยิง แต่มันคือเกาะห้าไงก็คือยิงสามนัดร่วง แต่เกาะอื่นอ่ะไม่ยิงแม่งก็ยิงสี่นัดร่วง
ในนั้นมีถังขี้เหรอพี่
มีถังอันนี้
ก็ที่พวกมันเจอก็เจอเนี่ยดิม ที่คนตายด้านหน้า
อือฮึ
มันน่ามีคนเกิดด้านขวามือเราแล้วมีคนวิ่งข้ามมา
นี่คือมันน่าจะทำให้แบบคีล่าวิ่งได้ทั่วแมปนะ
เฮ้ยเนี่ยเอ้ยซ้าย
เฮ้ย
เห็นแล้ว
ผมจะยิงผมจะยิง ไม่เจ็บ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 
หาหาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอ
อยู่อยู่หลังไอ้ตรงเสาตรงเสาเห็นแล้ว เจ็บแล้วอย่าอย่าอย่าดิมดิมกูขอกูขอ
อุ้ยพี่ขอโทษผมง้างระเบิดไปแล้ว ไม่เป็นไรผมปาติดผมปาติดไปเลย
โอ้ ลุงฆ่าตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
What the fuck อ๋อจำไว้เลยมีจุดเกิดนี่
ตายไหมตายไหมผมซ้อนหลัง
ตายแล้วตายแล้วมึงจำไว้ว่ามีจุดเกิดนี่
โอ้ยโชคดีจังไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ตัวเปล่าเลยเฮีย
พอพี่บอกว่าระขอผมปาระเบิดติดเสาเลย
กูไม่กูจำไม่ได้ว่ามีจุดเกิดนี้นะ
<laughs> ลืมลืมโทษโทษ
กูไม่รู้ว่ามีจุดเกิดนี้
เฮ้ย เฮ้ยมันเจาะเกาะผมเข้าเท่าไหร่เท่าไหร่วะสองอ่ะ
กูไม่รู้ว่ามันใช้แม็ก
สิบว่ะ ใช้อะไรมันใช้อะไรวะ
กำลังจะเช็ค
อยากรู้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ่มกันหมดเลยเว้ยเฮ้ย
พี เอสหลกไปนี่เดี๋ยวอีกแม็กนึง พี เอส นี่ดี ว่ามันแค่รับไม่ก่อมันรับ
อ๋อ
damage เฉยๆ
อืมอืมน่าจะใช่มันไม่ไม่ได้เจาะเข้าเนื้อนะพี่หมายถึงว่าเจาะเข้าเกาะสิบสิบหน่วย
อืมก็ปกติ
ก่อมันรับ damage ไม่มีอะไร
นึกว่ามันจะใช้กระสุนดีไงเห็นลดลงไปตั้งสิบไงผมก็เลยเข้าใจว่าแบบ
กระสุนอะไรมันก็ลดไว้ดี
เฮ้ยเลเซอร์มึงไหม
เดี๋ยวเจอผม
โอเคไปไปไปเดี๋ยวกูล็อกเดี๋ยวกูตาม
ตะโทษโทษตาตามเมื่อกี้ผมลืมติดมาไง
เออ วางทางไอเดียดันมา
ลงลงลงรู้ห้องนี้ก่อนได้ เฮ้ย
ไปเช็คด้านหลังให้เคลียร์ก่อนไป
มี มีมีมีวิ่งมาแล้วสองคน
รอรอรอเลย
คนหัวเลย
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังหลังประตู
นี่นี่กำลังจะโผล่ประตู
ตายตายคนนึง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มีอีกไหม
มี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 คนหนึ่ง
กูไม่เห็นมันพีกอะ
เดินเดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ต้องนอนวะเข็ดเข็ดมือ
คน มีมีระเบิดไหมโยนไปเลยโยนไปเลย
ไม่มีไม่มี
อยู่ติดประตูเลยทุกคนตัวเดียวตัวเดียว
ฟรีไฟไป
มันไม่พีอะมันอยู่ขวาลึกเลย มันอยู่ขวาลึกเลยนิก
โอเค
วิ่งออกอย่างนิกไอ้ดีมกูได้ยินเสียง กูล็อกอยู่
ผมโยนระเบิดไปผมโยนระเบิดไป
เอ้ยเชี่ย โดนกูไหมเนี่ยกูกลัวโดนกูนะ มันไม่มึงมึงเข้าลึกไม่ได้เข้าขวา มันอยู่ขวารู้สึก
เสียงมันหายไปแล้วเอ้ยระวัง
ตาย
เอ็ดโด
SVD เต็มหน้ามึงไปเฮีย
เอ้ยกูฆ่าได้อีกแล้วเอ้ย
เนี่ยเรามาฆ่าคนเวลสิบแปดอะไรกันเนี่ยคือรู้แล้ว
<laughs> ของผมเวลเท่าไหร่พี่บี สิบเจ็ด ยืนบวกอยู่ตรงนี้
หนักเชื่อ
หนัก
เฮ้ยคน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 
อยู่ไหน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 
ตรงสุดทางเดินนี้สุดทางเดิน โอ้ โอ้โหเชี่ยโอ้โหเจ็บแล้วตัวเต็มตัวเต็มไอ้เชี่ยไม่ตายได้ไงวะ
ตาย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 ยิงตายแล้วเฮ้ยมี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 
เชี่ย มีมี สาม ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งหมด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 เด้เหลือคนหนึ่ง
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจขอย้ำพี่นิกค้ำหน่อย
เช็ดแม่
ผมกับ
what the fuck กูล็อกอยู่วิ่งกลับวิ่งกลับ
ผมกับพี่หมีเจ็บแล้ว ค้ำหน่อยค้ำหน่อยพี่นิกค้ำหน่อย
เฮ้ย
มีตัว
ขวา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 นิกขวาเดี๋ยวกูปาระเบิดไล่มันออกมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ล็อกล็อกล็อกเดี๋ยวกูไล่มันออกมา
โดนอีกนิดนึงโดนอีกนิดนึงอยู่บอยอยู่
นึงผมเจ็บหนักแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเจอตี้เต็มเลยเหรอ มันไม่น่าจะมีมันมีห้องรู้สึกนะ อยู่ให้เสร็จก่อนล็อกล็อกอย่าให้มันขยับ
ฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนใครวิ่งใครวิ่ง
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งใจเย็นใจเย็น เจ็ดแม
ไอ้เหี้ยขอข่อขอขอขอยืมที่ผ่าตัดขอยืมที่ผ่าตัด
ระเบิดระเบิด ใช่ป่าวะ
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยมายิงผมว่ะ
มันถอยออกมา
พี่หมีพี่หมีแบบ ไปเล่นข้างหลัง
เดี๋ยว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 พี่นิกพี่นิกผมขอยืมที่ผ่าตัดแขนแป๊บนึงผมยืมมา
มันอยู่ขวาหรือซ้ายหรือมันวิ่งออกมายังนี้
โยนฉีดยาแป๊บผมฉีดแล้วพี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่ขวามันอยู่ขวา มันอยู่มันมึงเห็นไหมที่เป็นเหมือนที่ที่ที่คนคนทำความสะอาดมันอยู่ประตูขวานั้นเลยเอ้ยพี่ออกมาแล้ว รู้ตายไหม ไม่ตายดีมั้ยไม่รู้ตายไหม โอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงดิมโอโกโนมิกกูหมดแล้ว
อยู่ขวาใช่ไหม
เออเนี่ยมันเป็นห้องน้ำด้านขวาเนี่ย กูไม่รู้ยิงตายไหมนะเช็คดิ
มีมีคนค้ำผมหน่อย
เนี่ยกูค้ำอยู่ดันเลยเร็วกูมือจะหมดแล้ว หมดแล้วไอ้เหี้ย
พี่มีปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวผมอันนี้ต่อ
หมดแล้ว
มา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 ค้ำผมมาค้ำผม
ไอ้ไอ้นี่ล็อกแล้วไปไปไป เจ็ดแม่ตีสามขวานี่ไงขวานี่ตายไหม
ตาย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 หมดตายหมดตายหมดเย็ดแม่
สวยสวย ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้คนไกลอ่ะไม่ไม่ไอ้ดีมคนไกลของมึงไอ้นี่ของกู ดีมดีมดีมคนเออ
อ๋อเหรอ ผิดคนเหรอ
คนไกลไอ้ไอ้ไอ้ face shield อ่ะของมึงไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมใส่ไว้
ไอ้เหี้ยนี่กูยิงห้านัดอ่ะเกาะอะไรมึงเช็คดิ
โอ้ห้าสิบสี่ไอ้เหี้ยเกาะโอ้พี่
สลิกเหรอ
เออ
เย็บแม่กูยิงห้านัดอ่ะเมื่อกี้กูยิงห้านัดอ่ะ
ไปยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยไปปล่อยไปคนละฝั่ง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 ปล่อยไปปล่อยไป
มามา ยิงเราอ่ะ ว่าออกออกออกเลยวะออกวะ ไม่ไหวแล้ว
เย็ดแม่ตานี้ทำไมพวกเราเลือกจังวะ
กูยิงกูยิงเป็นสิบนัดเลยเฮีย
เฮ้ย กูกูชอบว่ะถ้าหล่นลงแล้วเจออะไรแบบนี้กูชอบว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้นิกมาเอาไอ้นิกมาเอา ยู เอ็ม พี มา
เดี๋ยวเงียบดิ
ไม่แตะ
อีกเหรอ
เดินมา กูเดินมานะ
อ๋อพี่นิกเดินใช่โอเคโอเค
อีกไม่ไหวนะไอ้เฮีย นิกมาเอา ยู เอ็ม พี ก็ได้มา
ไม่เล่น
โอ้โหแล้วกู ไอตัวขวาใช้อะไรอ่ะ เอ เค รู้สึกดีไหม
ต้องถามพี่นิกอะ
กลางๆ
ผมมีลูกซองอันนี้
กูขอ dog tag มันหน่อยดิดิมึงเอามึงเอาไปก็ได้
เอ เค เอ็ม
M M P M P ห้าห้านี่
นิกนิกขอ dog tag หน่อย
อ่า อ่าเอาไว้ในหลีกมัน
เออเอาไว้ในเหล็กเอามา
โอ้โหพี่หมีเอ้ยเกาะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมี quest อีกอะไอ้เหี้ย
เกาะ เกาะแตกแบบละเอียดเลยว่ะ แล้วแต่พี่เลือกถ้าของเราดีเราออกก่อนก็ได้ค่อยมาก็ได้แต่ถ้าเกิดจะไปเลยก็ได้
เวลห้า เวลห้าสิบเจ็ดอ่ะ
ของผมเวลห้าสิบสี่อ่ะ
โอเค
เฮ้ยกูเก็บคนเวลห้าสิบแล้วเหรอวะเดี๋ยวนี้
ออกก่อนวะกูว่า
จัดไปพี่ทางนั้น
ไม่ยิง กูรัวๆเลยเว้ย
กูขอ magazine มาเนี่ย
ก่อดำก่อดำนี่เอาไปซ่อมได้ปะ ไม่เปิดรถอะ
เปิดรถมีอะไรวะ
ของฟรี
แน่นเลยสัส ให้เคลียร์
กูหอบอีกแล้ว
ว่าถ้าไม่ใช่ SVD เมื่อกี้ยิงไม่ตายวะ เดี๋ยว player คนเดียวมั้ง
อ้าวทำไมไม่ออกให้ล่ะ
ขอบคุณที่ดูถึงท้ายคลิปนะครับ
ออกแล้วนี่
ไม่ตอนของผมมันไม่ออก
ก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์
เดินฝั่งไหนอะ
อะไรด้วยนะครับ
โอ้ยเยี่ยมงได้ slick แล้วนะ
ก็สามารถคุยใต้คอมเมนต์ได้หรือมาแวะเข้ามาในช่องทวิตได้ครับ
มึงมี slick เยอะสุดแล้วไหมพวกเราเนี่ยกูมีแค่อันเดียวเอง
ผม stream จันทร์
แต่ผมขายไปหมดแล้ว
จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เหี้ยมึงเก็บไว้โรงแรมนี่เชื่อกู
อันนี้อาจจะมีพุธด้วย ขอบคุณมากที่เข้ามาดูมากเลยครับ ขอทุกคนโชคดี